ถ้าเราตกแต่งห้องนี้แบบนี้อย่างเงี้ย มันจะใช้ได้กับฟังก์ชันไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่า บางห้องอาจจะใหญ่จริง แต่ว่าเขากั้นห้องเยอะ การกั้นห้องเยอะมันก็ทำให้ ห้องดูแคบลง แล้วก็มันจะมีบางห้องที่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ห้องเปิดโล่ง เราก็ต้องมาคิดแล้วแหละว่าเราจะทำยังไงให้ห้องมันดูโล่งด้วย แล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนด้วย สวัสดีค่ะ ไข่มุก KM Pearl นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Room Planner เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการสร้าง interior design แล้วก็เป็นทั้ง Room Planner แล้วก็ Floor Planner นะคะสำหรับแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ฟรี แต่ว่ามันจะมีตัว Pro นะคะ ก็คือต้องเสียเงินเอง ในการแบบเพิ่ม option ต่างๆ หรือว่าแบบเพิ่ม decision ในการตกแต่ง แต่เอาจริงๆ แค่ตัวฟรีอ่ะ มันก็เล่นได้เยอะแล้วนะ ในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา เล่นแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็feed ลงใน Story ไอ จี KM Pearl นะคะ ไปตามกันได้ ถ้าเกิดใครอยากตามนะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมา แกล้ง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 ขายงานกัน สมมติว่าเรามีแบบลูกค้าทิปมาติดต่อว่า อ่า อยากจะให้ออกแบบภายในให้หน่อยค่ะ สมมติว่า
ลูกค้าเป็นหญิงโสด วัย first jobber ประมาณ ยี่สิบ กลางๆ ตอนนี้เป็น freelance designer แล้วก็กำลังเรียนปอโทบริหารธุรกิจอยู่ มีเสื้อผ้าเยอะมาก แล้วก็ชอบเย็บผ้าวาดรูป แล้วก็กินข้าวไปดูทีวีไป สำหรับข้อมูลห้องเป็นห้องสตูดิโอขนาด ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ตารางเมตร ชั้น สิบห้า ทิศตะวันออก แล้วนอกจากนี้คุณทิพย์ก็ยัง request Walk-in closet ในห้องขนาด ยี่สิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็ยังขอครัวปิด พื้นที่ living working ที่ แบ่งสัดส่วนกับห้องนอนอย่างชัดเจน โทนที่ใช้จะเป็นสีขาวและไม้ แต่ไม่เอาสไตล์คาเฟ่นะ ต้องการแบบอบอุ่นอารมณ์บ้าน หลังจากที่เราได้ข้อมูลและความต้องการของลูกค้า เราก็มาวาดแปลนตามแบบที่ลูกค้าทิปของเราให้มานะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าตัวโปรเราจะต้องเสียเงินเอง แต่ว่าครั้งนี้เราจะทำแบบธรรมดาก่อนค่ะ ให้เราเลือก draw walls from the scratch นะคะ อยากจะบอกว่าคล้ายๆกับเกม The Sims เลยนะคะ ถ้าใครชอบเล่นก็อาจจะรู้ว่าเวลาเราสร้างห้องเนี่ยก็คือเราแค่ลากเส้นเพื่อสร้างกำแพงนะคะ พอหลังจากที่เรามีกำแพงครบด้านน่ะ ก็จะกลายเป็นห้องห้องหนึ่งที่ระบบก็จะสร้างให้เรานะคะ แล้วก็ปรับสเกลตามที่เราไปวัดมา ข้อด้อยของแอปนี้ก็คือหน่วยวัดยังเป็นฟุตกับนิ้ว ซึ่งปกติอะเราจะใช้เป็นเมตรใช่ไหม ก็ควรไปวัดมาจากห้องจริง เพื่อความแม่นยำของสัดส่วนเนาะ แล้วก็อาจจะใช้การแปลงหน่วยจากฟุต นิ้ว เป็นเมตร ตอนนี้ก็เหมือนว่าเราจะได้ห้องตามแปลนที่คุณทิพย์นะคะให้มา แล้วก็มาดูโอเค ห้อง ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ตารางเมตรจริง ขั้นต่อไปเราจะเข้าห้องไม่ได้ถ้าไม่มีประตูนะคะ ประตูมีให้เลือกเยอะมากๆ มีทั้งบานเลื่อน บานพับ มีประตูสองบาน ก็อันนี้ให้ดู มีทั้งสีฟ้าเข้ม สีเทอร์ควอยซ์ ประตูไม้ แล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนประตูโครงการเลย เราก็จะเลือกประตูนี้เพื่อเป็นประตูหน้าอันแรกนะคะ ก็วางตามแปลนเลยนะคะ ต่อไปเราอยากจะหา sliding door นะคะ ก็คือประตูบานเลื่อน แต่ว่าเราหาไม่เจอ เราก็เลยพิมพ์เอา เราอยากได้ประตูห้องน้ำ ซึ่งก็ลอง ลองดูอันนี้ก่อนนะคะ ปรากฏว่าพอมาดูภาพสามมิติมันก็ดูแบบว่า เอิ่มเอิ่ม มันเขียวๆ เราก็เลยมาเลือกประตูอื่นก่อนนะคะ ก็คือประตูทางเข้ามาสู่พื้นที่ living ค่ะ หน้าต่างก็เป็น object หนึ่งที่ใช้ตามโครงการนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากจะไปเปลี่ยนโครงสร้างอะไรมาก สำหรับห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างใหญ่หนึ่งบานนะคะ แล้วก็หน้าต่างระบายอีกหนึ่งบาน คือห้องนี้ไม่ได้มีระเบียง เพราะว่านักพัฒนาคอนโดอ่ะ เขาก็ได้ศึกษามาแล้วว่าลูกบ้านอ่ะจะไม่ค่อยได้ใช้พื้นที่บริเวณระเบียงมาก พื้นห้องน้ำที่ควรเลือกใช้จะมีกระเบื้องนะคะ แล้วก็พื้นหิน จริงๆอยากแนะนำให้ใช้สีอ่อนมากกว่า เพราะว่าถ้าใช้สีเข้ม สีฟ้าเข้ม สีน้ำเงิน สีดำเนี้ย อาจจะต้องทำความสะอาดคราบสบู่บ่อยๆหน่อย สีขาวๆเทาๆก็ดูสบายตาดี คล้ายๆกันห้องครัวไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือว่าผนังก็ควรเลือกที่ทำความสะอาดง่ายๆหน่อย อย่างเช่นพื้นหินหรือกระเบื้องอะไรอย่างนี้ เราก็เลยเลือกเป็นพื้นหินอ่อนแล้วกัน สำหรับพื้นที่ living ด้านในเราจะทำเป็นพื้นไม้ที่ยกสูงขึ้นมา เพื่อที่จะได้เก็บของไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็จะแยกสัดส่วนจากตัวห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวด้วย แต่ถ้าเกิดอยากจะยกพื้นสูงมากกว่านี้ก็ทำได้นะ แล้วก็ต้องทำเป็นขั้นบันไดด้วย ไม่งั้นน่ะมันจะชันเกิน แล้วบันไดขั้นหนึ่งก็ไม่ควรชันเกิน ยี่สิบ เซนติเมตร เราแอบเปลี่ยนประตูห้องน้ำค่ะทุกคน คือประตูเขียวๆนะไม่ไหวจริง คือตอนแรกเราเลือกไม่ถูกระหว่างสีขาวหรือว่าสีไม้ดีนะ ก็เลยลองดูทั้งสองด้านว่ามันเข้าได้กับโทนห้องไหม คือมันเข้าได้ทั้งสองสีเลย แต่ว่าเราชอบสีไม้มากกว่า ต่อไปจะเป็นการเลือกใช้วัสดุในพื้นที่ห้องนอนนะคะ
คือการที่เป็นหญิงโสดอะ ก็อาจจะ ก็อาจจะได้ มีคนมาเที่ยวบ้าง
การที่อยู่คนเดียวแบบไม่ต้อนรับใครเลย ไม่ต้องมีเพื่อนมานอนก็คือใช้เตียงสามฟุตครึ่งได้ แต่ว่าเราก็ต้องเผื่อเอาไว้ อย่างน้อยๆก็ต้องมีเตียง queen size ก็ เป็น ขนาด ห้า ฟุตที่นอนคนเดียวได้สบายๆ หรือว่าจะมีเพื่อนมาอยู่ด้วยก็ไม่อึดอัด อ้อ ข้อมูลเพิ่มเติมของคุณทิพย์ก็คือเขาเป็นคนที่ตื่นยากมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดเตียงให้อยู่ติดกับหน้าต่างฝั่งตะวันออกด้วยนะคะ มุมโต๊ะเครื่องแป้งเราลองแต่งตามห้องตัวอย่างไว้ก่อน แล้วก็ ลองเลือกเก้าอี้ เก๋ๆมาใส่ เนื่องจากว่าคุณทิพย์ต้องการพื้นที่ Walk-in closet ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเสื้อผ้าจะเยอะหน่อย เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้ายมุมโต๊ะเครื่องแป้งมาไว้ที่ปลายเตียง แล้วก็ทำ partition เป็นผนังในการแขวนกระจก พอเรามี partition ในห้องก็จะเริ่มเห็นสัดส่วนของห้องชัดเจนขึ้น เป็นห้องนอนกับห้องนั่งเล่น แต่ที่เคืองนิดนึงก็คือไอเทมขาตั้งวาดรูปนะคะ อยู่ในหมวด toy ซึ่งแอปเนี้ยเป็นแอปที่เกี่ยวกับการออกแบบ base ก็คือการวาดภาพ แล้วมันมีแค่นี้จริงๆ และแล้วสิ่งที่รอคอยก็มาถึงนั่นก็คือ Walk-in closet ของเรา ขั้นตอนการทำในแอปก็จะเหมือนกับการระบายสีลงไปกับตัว structure ที่เราก่อขึ้นมา สีไม้ก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ อาจจะใช้เป็น reference ให้ช่างได้ดูด้วยกัน สำหรับคนที่สนุกกับการแต่งตัว ก็ควรจะมีกระจกเต็มตัวในห้อง และโดยเฉพาะคนที่มีเสื้อผ้าเยอะมากๆ จะได้แมทเสื้อผ้าในตู้กันก่อนที่เราจะไปซื้อมาใหม่อีก ถัดจาก Walk-in closet เราทำ partition เป็นตู้เก็บของเลื่อนได้ ฝั่งปลายเตียงเราทำเป็นบานสไลด์เพื่อให้ห้องดูโปร่ง แต่ถ้ามีแขกมาก็สามารถทำม่านกั้นไว้เพื่อเพิ่ม privacy ในพื้นที่ส่วนตัวของเรา ต่อไปจะเป็นขนาดและ position ของทีวี ตามระยะก็คือสามารถเลือกเป็น สี่สิบ นิ้ว ห้าสิบ นิ้วได้เลย สำหรับเราก็เลือกตรงบริเวณกลางโซฟาแล้วก็ จะมาดูอีกทีในห้องนอน อ่ะ ในห้องนอนคือเราก็จะดูว่าระยะทีวีกับเตียงเนี่ยมันพอจะดูได้ไหม แล้วเราจะไปแนะนำคุณทิพย์อีกทีว่าเราควรจะใช้วัสดุ built-in หลังทีวีเพื่อหันจอมาดูที่เตียงได้ เฟอร์นิเจอร์ส่วนมากที่ใช้ก็จะเป็นสีขาวทั้งมุมนั่งเล่นและมุมทำงาน เราตัดสินใจเพิ่มเฟอร์ built-in สีเทาลงไป เพื่อจะทำให้ห้องดูไม่แบน แต่ก็ยังไม่ลืมคุมโทนพวกของเล็กๆต่างๆ แล้วถ้าเรามองจากมุมทางนี้ ก็จะเห็นว่ามีแสงธรรมชาติเข้ามาตรงมุมทำงาน แอบใส่สีเขียวลงไปตรงผนัง มันจืดไหมทุกคน เราว่ามันจืดไปหน่อย เราก็เลยเพิ่มจิตรกรรมฝาผนังลงไปที่โถงทางเดินนะคะ เพื่อปรับอารมณ์ก่อนเข้ามาในพื้นที่ living อ้อ อย่าลืมใส่ไฟนะทุกคน คือไฟเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และจัดยากมากๆ คือความสวยมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง ส่วนความ เฮลตี้ของสายตา มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องก็คือต้องรู้จักคำว่า lux ก็คือค่าความส่องสว่างของไฟเนาะ อย่างห้องนั่งเล่นก็ประมาณ สามร้อย แต่ถ้าเกิดห้องนอนก็ ร้อยถึงสามร้อย วันนี้เราจะไม่ได้ลงรายละเอียดการ built in ครัวกับห้องน้ำมากนะคะ เพราะว่าคอนโดมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า fully fitted ก็คือ เคาน์เตอร์ built in อะไรพวกนี้เขาจะทำมาให้เราแล้ว เราก็แค่เลือกวัสดุเล็กๆน้อยๆเข้าไป อย่างเช่นตรงทางเข้าก็จะมีชั้นวางรองเท้าใกล้ๆนะคะ ก็เป็นชั้นวางรองเท้าที่สูงแล้วก็ดูไม่คับแคบทางเดิน เพราะว่าพื้นที่เราจำกัดจริงๆ ห้องน้ำ อันนี้จากการที่ไปดูมาหลายโครงการมาก เราชอบห้องน้ำที่ผนังกับพื้นห้องน้ำมันสามัคคีกัน คือไปในธีมเดียวกัน ตัวหินอ่อนเขาจะมีความขุ่นในตัวแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดเราอาจจะขี้เกียจนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ห้องน้ำเราก็ยังดูปิ๊งอยู่ และภาพภาพนี้อาจจะช่วยให้คุณทิพย์ไม่เหงาเวลามาเข้าห้องน้ำค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ก็โหลดมาแก้เบื่อ แก้เหงา แก้เซ็งอะไรได้เนาะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามความเคลื่อนไหวอะไรก็ใน ไอ จี เค เอ็ม จุด pearl นะคะ แล้วก็ใน TikTok เค เอ็ม จุด pearl sometime สุดท้ายสำคัญที่สุดก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กระดิ่ง เพื่อสนับสนุนเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากเห็นคอนเทนต์ดีๆอะไรมานำเสนอให้ใหม่ มาเล่นกัน มาเรียนกัน
วันนี้เราจะลากันไปด้วย Room Tour